ท่อนไม้ท่อนฟืนบ่แม่นว่าตายแล้วก็แล้วไปเด้จิตใจนี่มันสร้างภพภูมิอยู่ตลอดเวลาเฮาเบิ่งอยู่จิตใจของเฮาปัจจุบันน่ะมันเป็นจั่งใดภพภูมิมันซ้อนกันอยู่ลึกลับอยู่จิตใจเดี๋ยวก็เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกเป็นสิเป็นมนุษย์เป็นพรหม เป็นเทวดามันเปลี่ยนแปลงอยู่ทั้งวันนะสังเกตเบิ่งให้ดีถ้ามีสติความระลึกมีสัมปชัญญะความรู้ตัวเบิ่งอยู่ใจปัจจุบันของว่ามันเป็นหยังเฮาหูหรือเฮาเป็นหยังร่างกายเป็นมนุษย์อยู่แต่ว่าจิตใจสิเป็นเปรตก็ได้ถ้าคนโลภมากโลภามากมีแต่สิกอบโกยอย่างเดียวนั่นจิตใจเปรตนะนี่เรียกว่าจิตใจเปรตถ้าจิตใจ มีศีลห้าจิตใจบ่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นอันนี้เฮาเป็นเทวดาเป็นเอ่อเป็นมนุษย์ถ้าหากจิตใจกลัวบาปละอายบาป ละอายต่อการทำความชั่วหรือว่ามีหิริโอตตัปปะ นี่เฮาก็เป็นเทวดาหรือเรียกว่าหิริโอตตัปปะธรรมของเทวดาหิริโอตตัปปะสัมปันนานะธรรมของเทวดา ถ้าจิตใจเฮามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาความรักใคร่ต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย กรุณาความสงสารอย่าให้เขาพ้นจากไปจากทุกข์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมุทิตา ความพลอยยินดีต่อบุคคลผู้ใดลาภยศสรรเสริญเพิ่นได้เฮาก็พลอยยินดีไปบ่แม่นอิจฉาริษยาอิจฉาริษยานี่ อ่าเป็นกิเลสนะถ้าเฮามีมุทิตาความพลอยยินดีข้อที่สามและอุเบกขาความว่างเฉยบ่ได้ไป ตื่นเต้นอิหยังมากมายนะมีแต่ทำเป็นกลางอยู่อุเบกขาว่างเฉยซื่อๆนี่เรียกว่าพรหมวิหารสี่หรือว่าธรรมของพรหมนะ ถ้าเฮามีสี่อย่างนี้จิตใจเฮาก็เป็นพรหม ถ้าจิตใจ หลงบ่อยลอยบ่อยเผลอบ่อยนะ เฮาก็เป็นสัตว์เดรัจฉานจังหมาแมวที่มันใจลอยดูนะนี่นี่ตัวยกตัวอย่างนี่สัตว์ในอบายภูมิ แล้วก็ถ้าเฮามีความ โมโหโทโสมีความ โกธาดูดูจิตใจเฮาก็เป็นอสุรกาย นั่นเฮาต้องน้อมเบิ่งในจิตใจของเฮาว่ามันเป็นจั่งใด เฮาตรวจสอบอยู่ ตรวจสอบ อยู่ภายในใจของเฮา ว่ามันเป็นจั่งใดนี่ภพภูมิมันซ้อนกัน ฉะนั้นเฮาต้องเลือกเอาว่าเวลาล่วงจากมนุษย์โลกนี้ไปแล้วในปรโลกเบื้องหน้าจิตใจเฮาสิไปก่อภพภูมิอิหยังต่อไปก็สร้างเอาบำเพ็ญเอาในเวลาเฮามีชีวิตอยู่นี่ตายแล้วเฮ็ดบ่ได้นะ นั่นแหละจึงพยายามทำทานศีลภาวนาก็พยายามเพิ่มพูนเข้าไปตรวจสอบเบิ่งว่าบาปบุญอันใดมันมากกว่ากันบาปก็คือความชั่วความหมองความลามกบุญก็คือความสุขถ้าหากว่ามัน อันใดมันมากกว่ากันก็ชำระสะสางกิเลสมันมากบาปมันมากก็ชำระสะสางออกไปถ้าหากว่าบุญมันมากเฮาก็เพิ่มบุญเข้าไปอีกให้มันมากที่สุด นั่นแหละสุดท้ายสุโขปุญญสอุจโยการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้อย่างนี้ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญ